สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ล่ำซำประจำปี หกเจ็ด คนเกิดวันไหนที่สุดของดวงรวย คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงตามวันเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมรุ้นกันเลยค่ะ ว่าคนเกิดวันไหนซับหนักนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับการเงินของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ มาเริ่มกันเลยที่คนเกิดวันจันทร์ ตลอดทั้งปี หกเจ็ด เชื่อว่าอยู่ในทิศทางที่ดี เป็นปีของการลงมือทำ เป็นปีของการจัดระเบียบชีวิต ทั้งเรื่องของการงานรวมไปถึงเรื่องการเงินด้วยเลยค่ะ เป็นคนที่คิดเกี่ยวกับการหาเงินเป็นประจำอยู่แล้ว ปีนี้จะเต็มไปด้วยการวางแผน การเงินส่วนใหญ่จะนำไปใช้กับการลงทุน การจุนเจือคนในครอบครัว การจัดการทางการเงินให้กับคนอื่น หมายถึงในกรณีที่คุณทำธุรกิจส่วนตัว มีลูกน้องก็จะมีการใช้จ่ายกับเรื่องนี้ แต่ยังอยู่ในทิศทางที่ควบคุมได้นะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่ปีของโชคช่วย แต่เป็นปีของความสำเร็จที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไม่ได้ปรากฏช่วงเวลาของความยากลำบากทางการเงิน ถือได้ว่าปี หกเจ็ด เป็นปีที่ดีของคุณปีหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นปีที่ท่านจะต้องขยันตามหน้าที่ ซึ่งในเวลาเดียวกันก็ต้องเข้าใจในนิสัยธรรมชาติของตัวเองด้วยว่า เวลาที่หาเงินอะไรมา ก็จะมีความสุขกับการใช้เงินเหมือนกัน นั่นแปลว่าต่อให้หาเงินได้อย่างมากมาย ก็จะต้องเอาเงินที่ได้มาไปซื้อความสุขเพียงครั้งเดียว แล้วก็กลับมาหาเงินใหม่ นี่คือลักษณะทางการเงินตลอดทั้งปีค่ะ ใครทำธุรกิจส่วนตัว แน่นอนว่าการเงินยังมีเข้าอยู่เรื่อยๆ แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายหนักๆรบกวนอยู่ตลอด หากจะให้เป็นปีของการเริ่มจริงจังถึงการวางแผนการใช้เงินสักนิด เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมามีความวิตกกังวล เกี่ยวกับการใช้จ่ายของตัวเอง ทุกครั้งที่โลเลในการใช้เงิน มันก็มักจะจบด้วยการใช้เงินนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นแล้วอาจจะต้องมีสติ และอย่างที่บอกนะคะ การวางแผนทางการเงินที่รัดกุมมากกว่าที่ผ่านมาช่วยท่านได้ค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ การเงินในปี หกเจ็ด จะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะมากๆ เพราะลักษณะรายรับรายจ่ายน่าจะมีความวิตกกังวลมาตั้งแต่ปี หกหก แล้วก็รับมาใช้ รับมาใช้ไปรับมาใช้ไปแบบนี้ค่ะ ยากมากในการหมุนเงินให้ชีวิตมีความสะดวกสบาย เชื่อว่าคงถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน การหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง การเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จความสุขของผู้อื่น เพราะว่าตัวคุณเองก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องฟันฝ่า อุปสรรคชีวิตทางการเงิน ยังดูขาดความมั่นคง มีความเครียด แต่ข้อดีก็คือยังมีภาพของการถูกอุปถัมภ์ค้ำชูจากเพื่อนฝูงบริวาร คนที่มีอิทธิพลที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่จะดีกว่าถ้าเราริเริ่มสร้างสรรค์อะไรด้วยตัวเองค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ จริงๆแล้วการเงินยังเห็นภาพของความมั่นคงค่ะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีรายจ่ายเยอะมาแต่ไหนแต่ไร ซึ่งทำให้ในช่วงปีใหม่ หกเจ็ด นี้นะคะ สถานการณ์ทางการเงินยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ให้ระมัดระวังเรื่องของความเครียด การเจรจาต่อรองทางการเงิน ที่ดูจะตกลงกันลำบาก ไม่ว่าจะกับคนในครอบครัว ธุรกรรมทางการเงิน ก่อให้เกิดสภาวะอึดอัดใจได้ เพราะในเรื่องของการเงินคือมีความต้องการสูง อยากลงทุน อยากซื้อนั่นซื้อนี่ แต่มันต้องการเจรจากับคนกลาง ซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหา อยากให้เป็นปีของการคิดหน้าคิดหลัง หรือว่าพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีไปก่อน พอถึงช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมจริงๆ โชคชะตาเข้าข้างจริงๆ จะได้รับคำตอบที่อยากได้ยิน แต่ถ้าพยายามฝืนไปเร่ง ตรงนี้ไม่ขอแนะนำนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ปี หกเจ็ด การเงินจะหมดไปกับความสุขซะเยอะ ใช้จ่ายอะไรที่ไปสนับสนุนคนอื่นเป็นประจำแบบที่ตัวเองก็เต็มใจ จุดนี้มองว่าต้องลดสิ่งนี้ลงบ้าง ควรเก็บเงินเอาไว้ ควรมีการยับยั้งชั่งใจตัวเอง เราหาความสุขได้จากเรื่องอื่น โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเรา มองหากิจกรรมอะไรก็ที่ทำให้ตัวเองได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้การเงินสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวยังคงไหลเข้าอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไหลออกเก่งมากเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่มีความรัก มีครอบครัว จะเป็นสายเปย์หนักอย่างเดียวเลยนะคะ ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หามาได้มาก ก็ใช้จ่ายหาความสุขได้มากไปด้วยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ การเงินถือว่าดีมากๆ มีความมั่นคง สามารถจัดระเบียบค่าใช้จ่ายของตัวเองได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ จุดนั้นจะทำให้รู้สึกหงุดหงิด อึดอัด เพราะต้องหาเงินก้อนใหม่เข้ามาแทนที่ ตลอดทั้งปีไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลเลยนะคะ มีแต่ความโชคดีทางการงาน ทางการเงิน พูดได้ดี คิดได้ดีก็จะได้ดีตามไปด้วยค่ะ แต่ว่าจะเครียดง่ายในเรื่องของเงินเงินทองทอง ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง เลยมีโอกาสได้เงินจับเงินก้อนอยู่เป็นประจำนะคะ ใครทำธุรกิจส่วนตัว เป็นคนที่ไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัว มันก็จะมีลาภลอยทางความโชคดีที่เกิดจากทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นโบนัส การขยับขยายตำแหน่งภาระหน้าที่ให้มีมากขึ้น ซึ่งก็จะมาพร้อมกับผลตอบแทนที่ดีขึ้นตามไปด้วย ถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของท่านเลยค่ะ ต่อกันที่ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นปีที่จะหาเงินได้เยอะ หรือว่าเก็บเงินได้เยอะ ส่วนหนึ่งที่เห็นขึ้นมาคือเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว เช่น ความเดือดร้อนที่เกิดภายในครอบครัว การนำเงินไปสร้างบ้าน ซื้อที่ดิน ซื้ออะไรที่เป็นของใหญ่ เห็นได้ชัดมากในปี หกเจ็ด นี้ ตัวเองจะเพิ่มความเครียดให้ เพราะว่ามันเป็นความต้องการที่ไม่รู้จบ ถ้าต้องไปเกี่ยวข้องกับครอบครัว ต้องหาเงินมา support เสมอ แต่ถ้ามองไปที่ตัวคุณเองก็สามารถจัดการบริหารการเงินตัวเองได้ดี แต่อารมณ์จะเสียบ่อย เพราะว่าค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นรบกวน จริงๆใช้เงินค่อนข้างเก่งเหมือนกันค่ะ แต่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกก็คือ เรื่องของการเงินและครอบครัวที่จะเล่นบทบาทใหญ่ต่อคุณในปี หกเจ็ด นี้นะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ การเงินดี เพราะว่ามาจากความขยันส่วนตัว และความรับผิดชอบส่วนตัวที่มีนะคะ หาเงินได้เรื่อยๆ จริงๆมีโอกาสใหม่ๆมานะคะ การงานการลงทุนอะไรก็ดีมากๆ มีความคิดสร้างสรรค์นำไปต่อยอดสู่การมีมากขึ้น เป็นสัญญาณที่ดีของคุณค่ะ เรื่องเดียวที่อาจจะต้องเตือนเลยคือ เรื่องของคนในครอบครัว คนใกล้ตัวที่มักนำเรื่องปัญหาการเงินมาให้ ต้องหยิบยื่นให้การช่วยเหลือ เป็นเงินหมุน แต่หมุนได้ดีมากๆนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลในช่วงปี หกเจ็ด เลยค่ะ ถ้าปี หกหก ที่แล้วนะคะ ลักษณะทางการเงินเป็นยังไง เชื่อว่าปี หกเจ็ด นี้ก็คล้ายๆกันค่ะ สำหรับใครทำธุรกิจส่วนตัว ยิ่งทำยิ่งได้มากอยู่แล้วแน่นอนค่ะ โอกาสทางการงานก็เข้ามาไม่ขาดสาย ยังคงได้รับการยอมรับ ชื่อเสียงและผลงานยังดีมากๆเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงตามวันเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ